การเข้าใจว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรในจังหวะชีวิตของตัวเราเองเนี่ยจะช่วยทำให้เรา สามารถกลับมาเมตตากับตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บทที่สองนะคะ ในบทที่แล้วเราได้ฝึกที่จะเรียนรู้โมเดลภูเขาน้ำแข็งเพื่อที่จะมองเข้าไปในโลกของวัยรุ่นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในบทนี้เราจะลองมาปรับสายตาและมุมมองเดียวกันนั้นนะคะ หันกลับมามองโลกอีกส่วนหนึ่งที่ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือโลกของตัวเราเองค่ะ ดิฉันอยากจะเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องราวของคุณแอนนะคะ คุณแม่ท่านหนึ่งที่ดิฉันประทับใจนะคะ ชื่อคุณแอนนี้เป็นนามสมมุตินะคะ คุณแอนเนี่ยเป็นแม่ที่รักแล้วก็ทุ่มเทให้กับลูกชายคนเดียวของเธอมากๆนะคะ ลูกชายของเธอชื่อว่าน้องตินนะคะ น้องตินเนี่ยเพิ่งเข้าเรียนมหาวิทยาลัยชั้นปีที่หนึ่งได้ไม่นานนะคะ ความตั้งใจของคุณแอนเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เธอตั้งใจกับตัวเองเอาไว้ว่าเธอจะเป็นแม่ที่สนับสนุน รับฟังลูกอย่างเข้าอกเข้าใจ คุณแอนอยากจะเป็นแม่ที่สามารถจะเป็นพื้นที่ให้ลูกได้เติบโต ได้ทดลอง ได้เรียนรู้ ได้เป็นตัวของตัวเองได้อย่างอิสระนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงค่ะ โลกของคุณแอนเนี่ย คุณแอนก็ไม่ได้มีบทบาทแค่การเป็นแม่เพียงอย่างเดียวนะคะ คุณแอนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ที่ทำงานหนักมากๆนะคะ และในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่น้องตินเพิ่งเข้าชั้นปีที่หนึ่งเนี่ย เธอก็เพิ่งได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงาน ซึ่งความรับผิดชอบก็ประเดประดังเข้ามาเป็นแรงกดดันที่มหาศาลนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณแม่ของคุณแอนซึ่งอยู่ต่างจังหวัดก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพ ทำให้เธอต้องแบ่งเวลาไปดูแล แล้วก็ในระบบนิเวศของคุณแอนนั้นเนี่ยน้องตินเองก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อเธอด้วยเช่นกันนะคะ การที่น้องตินต้องปรับตัวเข้าสู่ชีวิตของเด็กมหาวิทยาลัยนะคะ ทำให้น้องตินเหนื่อยง่าย หงุดหงิดง่ายนะคะ เขาเริ่มพูดน้อยลงเริ่มต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้คุณแอนเขารู้สึกว่ากำลังจะค่อยๆเสียลูกชายคนเดิม ที่เคยสนิทที่เคยผูกพันกันไปนะคะ แล้วก็เป็นแม่เนี่ยก็อดรู้สึกน้อยใจไม่ได้นะคะ เย็นวันหนึ่งค่ะ เมื่อคุณแอนกลับมาถึงบ้านในวันที่โอ้วันนั้นมันหนักหน่วง แล้วก็เครียดมากๆเลยจากปัญหาเรื่องที่ทำงานจากความเจ็บป่วยของคุณแม่นะคะ ระหว่างที่คุณแอนทำอาหารให้ลูกอยู่ เธอก็ได้รับสายจากเพื่อนบ้านที่ต่างจังหวัดว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยเพิ่งจะล้ม เพื่อนบ้านเนี่ยต้องช่วยกันพาคุณแม่เนี่ยไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้ก็ ปลอดภัยแล้วนะคะ แต่ว่าใจของคนเป็นลูกเนี่ยก็เต็มไปด้วยความกังวลนะคะ แล้วก็เหนื่อยล้าสะสมมาจากที่ทำงานอีกนะคะ จังหวะเดียวกันเนี่ยคืนนั้นน้องตินก็กลับบ้านดึกผิดปกติอีกค่ะ เมื่อกลับมาบ้านเนี่ยก็มีท่าทีที่เงียบขรึมหม่นหมองนะคะ คุณแอนจึงซักถามลูกชายด้วยความตั้งใจอยากจะเป็นที่ปรึกษานะคะ ทั้งๆที่ตัวเธอเนี่ยก็ลืมไปว่าเธอก็หนักอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ได้ทันสังเกตตัวเองค่ะ เมื่อลูกชายเปิดใจเล่าให้เธอฟังว่าแม่ผมว่าผมคงเรียนคณะนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ คะแนนสอบกลางภาคที่เพิ่งออกมามันแย่มากๆเลย ผมคงไม่เหมาะกับสาขานี้หรอก ในฝั่งลูก ลูกก็อาจจะต้องการแม่มากที่สุด ต้องการความเข้าอกเข้าใจ ต้องการคำปลอบโยน ต้องการกำลังใจ หรือว่าพื้นที่ที่จะไม่ตัดสินนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ใจของคุณแอนเนี่ยเป็นเหมือนแก้วที่เต็มไปด้วยความเครียดจนแทบจะระเบิดอยู่แล้วนะคะปฏิกิริยาแรกเลยที่คุณแอนเล่าให้ฟังเนี่ยคือเธอแสดงออกมาด้วยความหงุดหงิดด้วยอารมณ์ความโกรธพรั่งพรูออกมาเลย เธอร้องไห้ เธอระบดอารมณ์ที่สะสมมาทั้งหมดใส่น้องตินนะคะ พร้อมกับ บอกกับลูกว่าพูดแบบนั้นได้ยังไง รู้ไหมว่ากว่าแม่จะส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัยได้เนี่ยแม่ต้องลำบากแค่ไหนกว่าจะส่งตินเรียนมาถึงจุดนี้นะคะ อย่ามาพูดจาอ่อนแอแบบนี้สิ ปัญหาแค่นี้ก็ทนไม่ได้แล้วหรอ นี่คือปฏิกิริยาแวบแรกที่คุณแอนเนี่ยสื่อสารกับน้องตินไปนะคะ เธอก็เล่าว่าน้องตินรู้สึกผิดหวังแล้วก็เดินกลับเข้าห้องไปนะคะ แล้วก็ปิดประตูใส่เธอตั้งแต่นั้นมาเนี่ยค่ะบรรยากาศภายในบ้านที่แม่กับลูกมีกันสองคนเคยอบอุ่นเคยเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ กลายเป็นความเงียบ กลายเป็นความอึดอัด แล้วตัวคุณแอนเนี่ยก็โทษตัวเองค่ะ เมื่อรู้สึกผิดเธอก็ไม่รู้จะไปพูดกับลูกยังไง มันก็เลยกลายเป็นบรรยากาศของความอึมครึมภายในบ้านเหมือนกับการปิดประตูของการสื่อสารระหว่างกันด้วยนะคะ เธอรู้สึกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดความพยายามที่ทำมาเนี่ยมันล้มเหลวไม่เป็นท่านะคะ เรื่องราวของคุณแอนสะท้อนความจริงที่เจ็บปวดบางอย่างนะคะ แต่ก็ช่วยกระตุกเตือนบางอย่างที่สำคัญมาก นั่นก็คือแม้เราจะรักลูกและอยากเป็นที่พึ่งให้กับเขามากแค่ไหน แต่บางครั้งสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็ส่งผล ให้เราเครียดเหนื่อยล้ากัดกลุ้มวิตกกังวล หรือบางครั้งเราก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยกำลังจะพังทลายนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีพลังมากพอที่จะบดบังความตั้งใจดีที่เป็นทุนเดิมของเราไปจนหมดสิ้นได้ค่ะ แล้วก็ไม่แปลกอะไรเลยนะคะ หากเราจะกลายเป็นคนที่บางครั้งเราก็รู้สึกไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยแหละเป็นคนที่สร้างบาดแผลให้กับคนที่เรารักมากที่สุดโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ คำถามจึงไม่ใช่ว่าเรารักลูกมากพอหรือเปล่า เราเป็นพ่อแม่ที่ดีพอหรือเปล่า เราทำดีพอหรือยังนะคะ แต่คำถามที่แท้จริง และเป็นหัวใจสำคัญของบทเรียนนี้ก็คือ เราจะจัดการโลกของตัวเราเพื่อให้เรายังคงมีพลัง มีแรงมากพอที่จะเป็นปัจจัยบวก และเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกอย่างแท้จริงได้อย่างไรนะคะ ในบทเรียนนี้เราจะมาค้นหาคำตอบของคำถามนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ในบทที่แล้วเราใช้ปัจจัย สี่ อย่างเพื่อทำความเข้าใจโลกของวัยรุ่น ส่วนในบทนี้เราจะใช้ปัจจัยเดียวกันนี้ค่ะ เพื่อที่จะหันกลับมาสำรวจชีวิตของเราเอง เพื่อดูว่าอะไรบ้างที่กำลังหล่อหลอมให้เราเป็นพ่อเป็นแม่ในแบบที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจปัจจัยแต่ละด้านอย่างละเอียด โดยลองถามตัวเองตามไปในแต่ละประเด็นนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้กำลังส่งผลเชิงบวก หรือว่าเชิงลบกับเรานะคะ ปัจจัยนั้นเป็นส่วนที่ช่วยต่อเติมพลัง หรือว่าช่วยบั่นทอนพลังชีวิตของเรา จากคำถามที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ว่าเราจะจัดการโลกของตัวเราเองได้อย่างไร คำตอบแรกเริ่มต้นที่การทำความเข้าใจโลกของเราอย่างเป็นระบบก่อนค่ะ การที่เราจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกได้นั้นนะคะ เราอาจจะไม่ได้อาศัยความตั้งใจของเราเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าสุขภาวะของตัวเราที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ก็มีผลอย่างยิ่งต่อการที่เราจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกได้หรือไม่นะคะ และสุขภาวะของเราเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยหลายๆอย่างในชีวิตเช่นกันนะคะ อย่างปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยค่ะ คือเรื่องของกิจกรรมและปฏิสัมพันธ์นะคะ ปัจจัยนี้ก็คือกิจวัตรต่างๆของเรา การกระทำซ้ำๆ คนที่เราพูดคุยด้วยอยู่เป็นประจำในทุกวัน ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาเราใช้พลังงานไปกับอะไรบ้างนะคะ บทสนทนาส่วนใหญ่ของเราเป็นแบบไหน มันสร้างสรรค์หรือว่ามันกำลังบั่นทอนกำลังใจเรา เริ่มจากกิจวัตรประจำวันแล้วก็ภาระงานนะคะ ตั้งแต่การเดินทางไปที่ทำงาน การประชุมที่เคร่งเครียดหรือว่าผ่อนคลาย สิ่งเหล่านี้กำลังทำให้เรารู้สึกว่าได้รับพลังบวก หรือว่ามันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้านะคะ ต่อมาค่ะคือความสัมพันธ์กับคนสำคัญในชีวิตของเรา เช่นคุณภาพของการสื่อสารกับคู่รักกับคนรักนะคะ หรือว่าการได้ปรับทุกข์กับเพื่อนสนิทนะคะ ความสัมพันธ์เหล่านี้กำลังเป็นแหล่งพลังใจให้เรา หรือว่ามันเป็นแหล่งเพิ่มความเครียดของเรากันแน่นะคะ การสื่อสารระหว่างตัวเรากับลูกของเราที่อยู่ในวัยรุ่นนะคะ บทสนทนาส่วนใหญ่ระหว่างเรากับลูกในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ การพูดคุยกันมันรู้สึกถึง คอนเน็ก ถึงความเชื่อมโยง หรือมันมักจะจบลงด้วยความขัดแย้งมึนตึงนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องส่วนตัวอื่นๆ เช่นเวลาส่วนตัว การพักผ่อน เรามีเวลาที่เป็นของเราเองจริงๆหรือเปล่า เราได้มีโอกาสทำงานอดิเรกที่เรารัก ได้ออกกำลังกายหรือดูแลตัวเองไหม เรามีกิจกรรมเหล่านี้ที่คอยชาร์จแบตหรือว่ามันแทบหาไม่ได้เลยในแต่ละวันนะคะ ปัจจัยที่สอง พื้นฐานและนิสัยค่ะ ปัจจัยนี้คือต้นทุนชีวิต ประสบการณ์ในอดีต อุปนิสัยส่วนตัวที่เรามี มันคือแว่นตาที่เราใช้มองโลก แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ทั้งโดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวนะคะ เช่นความเชื่อเรื่องการเป็นพ่อแม่ที่ดี เรามีความเชื่อว่าพ่อแม่ที่ดีต้องเป็นแบบไหน ความเชื่อนั้นกำลังเป็นแรงผลักดันที่ดี หรือว่ามันกำลังสร้างความกดดันให้ตัวเราเองกันแน่นะคะ ต่อมาก็คือประสบการณ์ในอดีตค่ะ ความทรงจำในวัยเด็กของเรา วิธีการที่พ่อแม่อบรมเลี้ยงดูเรามา บาดแผลต่างๆในวัยเด็กจากครอบครัวของเราเองนะคะ ประสบการณ์เหล่านั้นกำลังเป็นบทเรียนที่ดี หรือว่ามันยังคงทิ้งเป็นรอยแผลที่ทำให้เราเผลอทำพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆกับลูกของเราเอง นอกจากนี้สภาวะอารมณ์ก็เป็นปัจจัยสำคัญค่ะ โดยพื้นฐานแล้วเราเป็นคนใจเย็น เป็นคนใจร้อน เป็นคนหงุดหงิดง่าย หรือว่าเป็นคนที่ชิลๆกับการมองโลกนะคะ หรือภาวะความเครียดที่สะสมอยู่สุขภาพของเราในตอนนี้แข็งแรง หรือกำลังเป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกยากที่จะต้องรับมือกับมันนะคะ ปัจจัยที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมรอบตัวของเราค่ะ ปัจจัยนี้คือโลกแล้วก็เวทีที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ นอกจากบทบาทความเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเนี่ย เราแต่ละคนยังมีบทบาทอื่นๆอีกมากมายนะคะ ตั้งแต่สภาพแวดล้อมในที่ทำงาน เช่นวัฒนธรรมองค์กรของคุณเนี่ย บรรยากาศในที่ทำงานของเราเนี่ยเป็นที่ที่สนับสนุนหรือว่าเป็นพิษต่อจิตใจของเรา ต่อมาค่ะคือสถานะทางการเงินและความมั่นคงของครอบครัวนะคะ เช่นตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้าง เรื่องทางการเงินของชีวิตและครอบครัวเหล่านี้นะคะ ทำให้คุณกำลังรู้สึกมั่นคง หรือว่ากำลังสร้างความวิตกกังวลอย่างหนักให้กับตัวเรา นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะพิจารณาเครือข่ายสนับสนุนทางสังคมของเรา เรามีกลุ่มเพื่อน มีญาติพี่น้อง หรือมีชุมชนที่เรารู้สึกว่าเราสามารถพึ่งพาได้ เราสามารถขอความช่วยเหลือได้หรือไม่ เราสามารถนึกถึงใครได้ หรือว่าเราอาจจะนึกถึงใครไม่ออกเลยที่จะรู้สึกวางใจเหมือนกับเรากำลังต้องยืนอยู่ลำพังท่ามกลางมรสุม และสุดท้ายค่ะ คือสภาพแวดล้อมที่บ้านนะคะ ที่หมายถึงตัวของพื้นที่เองเลยนะคะ หมายถึงบรรยากาศโดยรวมของความปลอดโปร่งที่ไม่จำเป็นต้องเป็นความหรูหราหรือใหญ่โตของที่พักอาศัยนะคะ แต่เป็นบ้านที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย มีพื้นที่ส่วนตัวให้เราได้ใช้เวลาในยามที่เราต้องการ หรือว่ามันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความน่าอึดอัดนะคะ และปัจจัยที่สี่ ปัจจัยสุดท้ายของเราค่ะ นั่นก็คือเรื่องของจังหวะและช่วงเวลานะคะ ปัจจัยเนี้ยคือช่วงชีวิตของเราในปัจจุบันค่ะ คนเราในแต่ละช่วงวัยนะคะ เราก็จะมีบทบาท มีความท้าทายที่แตกต่างกันไป การเข้าใจว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรในจังหวะชีวิตของตัวเราเองเนี่ยจะช่วยทำให้เราอ่าสามารถกลับมาเมตตากับตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่นอ่าถ้าเรามองขั้นบันไดของอาชีพนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว อยู่ในจุดที่มั่นคง หรือว่าอยู่ในช่วงใกล้เกษียณ แต่ละขั้นเนี่ยก็มีความท้าทายที่แตกต่างกันนะคะ หรือว่าวงจรชีวิตครอบครัวของเราเนี่ย เรากำลังอยู่ในช่วงที่ลูกกำลังจะย้ายออกจากบ้านไปมีชีวิตของตัวเอง หรือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เราใจหาย หรือทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระที่เราจะไม่ต้องดูแลลูกเหมือนกับตอนที่ลูกเล็กๆแล้วนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยที่ต้องพิจารณาอย่างยิ่ง หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของภาระความรับผิดชอบที่ทับซ้อนนะคะ เช่นเราต้องดูแลทั้งลูกที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น พร้อมๆกับการที่เราต้องดูแลพ่อแม่ที่สูงวัยไปพร้อมๆกัน นี่คือความท้าทายที่ชัดเจนมากๆนะคะที่ส่งผลต่อเวลาและพลัง และที่สำคัญก็คือเรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจของตัวเราเองอยู่หรือเปล่านะคะ เช่น ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่วิกฤตวัยกลางคน หรือว่ากำลังมีปัญหาสุขภาพ พอเราได้สำรวจปัจจัยทั้งสี่ด้านในชีวิตของเราแล้วเนี่ยค่ะ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะเริ่มเห็นภาพที่ชัดขึ้นว่าทำไมในบางวันเรารู้สึกว่าเรามีพลังเหลือเฟือจังเลย แต่ในบางวันน่ะเราก็รู้สึกเหนื่อยล้าทั้งๆที่เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่มันกลับรู้สึกไม่เหลือพลังที่จะไปดูแลใคร และในกระบวนการนี้เองเนี่ยค่ะที่ความรู้สึกหนึ่งมักจะผุดขึ้นมาเสมอ นั่นก็คือความรู้สึกผิด เราอาจจะนึกถึงคำพูดหรือการกระทำในอดีตที่เราทำพลาดไปกับลูก แล้วก็เริ่มหันกลับมาตำหนิตัวเองนะคะ ตรงนี้ดิฉันอยากจะขอเน้นย้ำประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือการให้อภัยตัวเองค่ะ การให้อภัยตัวเองหรือคำว่า self compassion นี้นะคะ มันแตกต่างจากการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองนะคะ การหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเนี่ยก็คืออาจจะเป็นการบอกหาเหตุผลว่าที่ฉันทำไปเนี่ยก็เพราะว่าฉันรู้สึกเครียด มันไม่ใช่ความผิดของฉัน ซึ่งเป็นการปัดความรับผิดชอบนะคะ แต่การให้อภัยตัวเองที่แท้จริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มต้นจากการที่เรารู้ว่าเราทำพลาดไปตรงไหน และเรายอมรับจริงๆว่าสิ่งนั้นมันพลาดไปแล้วอย่างจริงใจ เรายอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกของลูก และเมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้แล้วเนี่ยค่ะ เราจึงจะค่อยมอบความเมตตาให้กับตัวเองนะคะ ว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเผชิญอยู่ในมรสุมของชีวิตในระบบของเราเองเช่นกัน การยอมรับความผิดพลาดและให้อภัยตัวเองนี้นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เรามีพลังจะก้าวต่อนะคะ ทำให้ดีขึ้นในครั้งหน้า เราไม่อาจจะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้แล้ว แต่เราสามารถจะทำให้ดีขึ้นในครั้งหน้า ซึ่งก็เหมือนกับในเคสของคุณแอน ที่เราจะมองย้อนดูภาพรวมกันอีกครั้งนะคะ ปฏิกิริยาที่เธอมีต่อลูกเนี่ยมันไม่ได้มาจากความไม่รักลูกเลยแม้แต่น้อยนะคะ แต่มันคือผลรวมของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันหนักหนาของทั้งระบบในชีวิตนะคะ ที่กำลังขาดสมดุลมากๆ และเมื่อสุขภาวะของคุณแอนสั่นคลอน ความสามารถในการจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกเนี่ยก็ย่อมสั่นคลอนตามไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้สำรวจโลกที่ซับซ้อนของเรากันไปแล้ว หลายท่านคงจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อพลังงานแล้วก็สุขภาวะของตัวเราอยู่ตอนนี้ ดิฉันมีแบบฝึกหัดมาชวนให้ทุกๆท่านได้ลองนำกลับไปปรับใช้เพื่อเริ่มต้นจัดการกับระบบนิเวศของเราให้สมดุลยิ่งขึ้นค่ะ แบบฝึกหัดสมการพลังงานชีวิตแบบฝึกหัดแรกนี้นะคะ เราจะมาลองหากันว่าอะไรคือตัวสูบพลังที่ใหญ่ที่สุด และอะไรก็คือตัวชาร์จพลังที่ดีที่สุดของเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้วางแผนจัดการมันได้อย่างตรงจุดค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ คือการจัดการกับตัวสูบพลังจากปัจจัยสี่ด้านที่เราได้เรียนรู้กันไปจากบทก่อนๆนะคะ เราลองมาทำความเข้าใจและหาวิธีรับมือกับปัจจัยเหล่านี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นผ่านแบบฝึกหัดนี้นะคะ ขอชวนให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะเตรียมกระดาษปากกาหรือว่าดินสอที่อยู่ใกล้ๆตัวมาใช้ร่วมด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะคิดตามไปในใจก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ขอให้หามุมที่สงบแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ลองนั่งนิ่งๆด้วยกันสักพักนะคะ ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วทบทวนดูว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีปัจจัยอะไรบ้างที่บั่นทอนพลังงานของคุณ ขอให้คุณเลือกปัจจัยที่คุณรู้สึกว่าส่งผลกับคุณมากที่สุด สาม อันดับแรกค่ะ เลือกจากความรู้สึกได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วให้เขียนปัจจัยทั้งสามข้อนั้นลงไปในกระดาษที่เตรียมเอาไว้นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วลองมองไปที่แต่ละข้อค่ะ แล้วก็ถามตัวเองดูด้วยคำถามนี้ มีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราพอจะทำได้บ้าง เพื่อที่จะลดผลกระทบของมัน หรือสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากมัน ไม่ต้องเป็นการพยายามจะหาวิธีแก้ไขปัญหาทั้งก้อนนะคะ แต่ลองหาจากมุมเล็กๆน้อยๆ ก้าวเล็กๆก็พอค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าตัวสูบพลังคือการประชุมที่ยืดยาว ก้าวเล็กๆ อาจจะเป็นการขออนุญาตไม่เปิดกล้องในการประชุมออนไลน์บางครั้ง เพื่อที่จะพักสายตา เพื่อที่จะรีแลกซ์กับตัวเองบ้าง หรือการลุกไปยืดเส้นยืดสายบ้าง หลังประชุม ห้า นาทีเสร็จ เราอาจจะมีเวลาจัดการตัวเองสักครู่หนึ่งนะคะ ก็คือเราจัดการกับตัวสูบพลัง หรือว่าถ้าเกิดว่าตัวสูบพลังของคุณคือการเดินทางฝ่ารถติดไปทำงาน แล้วทำให้เกิดความเหนื่อยล้า ก้าวเล็กๆ อาจจะเป็นการเปลี่ยนมาฟังพอดแคสต์ หรือว่าหาหนังสือเสียงระหว่างทางระหว่างเข้าเวลารถติดนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเวลาที่เหนื่อยหน่ายให้กลายเป็นการเพิ่มพูนสิ่งที่เราเรียนรู้ได้นะคะ หรือเป็นการตัดสินใจที่จะใช้รถไฟฟ้าหรือรถสาธารณะสัปดาห์ละสัก หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้พักจากตัวสูบพลัง สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราจัดการได้ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนที่สองค่ะ คือการเพิ่มพลังนะคะ ตัวชาร์จพลังของเราต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่าอะไรเป็นตัวชาร์จพลังของเราบ้างนะคะ อลองนึกถึงกิจกรรมหรือปฏิสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกทำแล้วมีพลัง รู้สึกทำแล้วได้เป็นตัวของตัวเอง มากที่สุดมาสักสามอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำได้บ่อยหรือว่านานๆได้ทำทีก็ตามนะคะ เช่นเดิมค่ะ เมื่อเขียนมันได้สามข้อแล้วนะคะ เลือกเพียงข้อเดียวค่ะ หนึ่งข้อนี้อาจจะไม่ต้องพยายามสร้างสรรค์กิจกรรมหรือวิธีการอะไรใหม่ๆเลยนะคะ เพียงแค่มองย้อนกลับไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่ามีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกใจฟูได้ ยกตัวอย่างเช่นการได้ไปกินข้าวกับเพื่อนสนิทสมัยเรียน การได้กลับไปออกกำลังกาย การได้หาเวลาดริปกาแฟสงบๆนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้เลยนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วค่ะ ขอให้คุณเลือกกิจกรรมนั้นแล้วก็ลงในตารางนัดหมายเลยนะคะ ใครถนัดใช้ Calendar ในมือถือก็ลงตารางนัดหมายได้เลยนะคะ ทำให้มันเป็นการนัดหมายที่สำคัญที่คุณจะได้ลงมือทำมันจริงๆนะคะ เหมือนกับเป็นงานของคุณเลยที่อาทิตย์นี้คุณจะตั้งใจทำมันนะคะ ถ้าตัวชาร์จพลังของคุณคือการได้ทำงานอดิเรกที่รัก เช่นการวาดรูป การทำอาหาร หรือว่าการฟังเพลงนะคะ การลงตารางนัดหมายอาจจะเป็นลงตารางว่าทุกวันหลังอาหารเย็น ขอเวลาให้ตัวเองสัก สิบห้า นาทีเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ โดยการบอกให้กับคนในครอบครัวเข้าใจว่านี่คือช่วงเวลาที่เราอยากจะชาร์จแบตให้กับตัวเราเองนะคะ หัวใจสำคัญของแบบฝึกหัดนี้คือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับผลกระทบจากโลกรอบตัวมาเป็นผู้จัดการสุขภาวะของตัวเองให้ได้ค่ะ แน่นอนว่าชีวิตของเราอาจจะมีปัจจัยมากมายที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ แต่มันก็มีปัจจัยไม่น้อยเช่นกันที่อยู่ในกำมือของเราที่ตัวเราเองจะเป็นผู้กำหนดความสุขหรือว่าความทุกข์ของตัวเราเองได้ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดในการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกค่ะและการได้มีผู้ช่วยพากลับมามองเห็นปัจจัยต่างๆแบบนี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่ผู้มาปรึกษาหลายท่านอย่างคุณแอน คุณแม่ที่แข็งแกร่งที่ดิฉันเล่าให้ฟังไปเมื่อข้างต้นเนี่ยได้ใช้เป็นตัวตั้งต้นที่จะทำงานกับตัวเองนะคะ เมื่อคุณแอนได้สำรวจชีวิตของเธอ เธอก็พบว่าตัวสูบพลังที่ใหญ่ที่สุดของเธอเลยเนี่ยคือความคาดหวังที่จะเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบอยากจะเป็นพนักงานดีเด่น พร้อมๆกับอยากจะเป็นลูกสาวที่กตัญญูให้ได้ในเวลาเดียวกัน จนไม่มีเวลาที่จะจัดการตัวเองเลย เธอจึงเริ่มต้นจัดการปัจจัยลบด้วยการพูดคุยกับหัวหน้าอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่า เธอขอจัดลำดับความสำคัญของงาน แล้วก็หันไปพูดกับญาติพี่น้องนะคะ เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในการช่วยดูแลแบ่งเบาภาระจากการดูแลคุณแม่บ้างส่วนปัจจัยบวกที่เธอตระหนักว่าเธอทิ้งการเล่นเปียโนซึ่งเป็นงานอดิเรกที่เธอรักไปตั้งนานแล้วเนี่ย เธอจึงหันกลับมาให้คำสัญญากับตัวเองอะค่ะว่าเธออยากจะหาเวลาสัก สามสิบ นาทีในหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่จะกลับมาเล่นเปียโนกลับมาฝึกเปียโนนะคะ เมื่อคุณแอนเริ่มต้นจัดการกับพลังงานต่างๆให้ตัวเองสมดุลขึ้นนะคะ เธอก็มีต้นทุนทางใจเหลือพอที่จะกลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกได้ค่ะคุณแอนไม่ได้กลายเป็นคุณแม่ที่สมบูรณ์แบบได้ในทันทีนะคะ แต่เธอกลายเป็นคุณแม่ที่จริงมากขึ้นค่ะ เธอได้มีโอกาสสื่อสารแล้วก็ขอโทษน้องติน และตัวน้องตินก็ได้ขอโทษคุณแม่นะคะ ทั้งคู่ได้กลับมาเป็นพื้นที่ที่ดูแลใจเติมกำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เพราะเธอแก้ปัญหาทุกอย่างได้ แต่มันเป็นเพราะเธอเริ่มต้นจากการดูแลโลกของตัวเองให้สมดุลยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณพ่อคุณแม่กับการสำรวจโลกของตัวเราเอง ดิฉันเข้าใจว่าสำหรับหลายท่านนะคะ การหันกลับมาสำรวจตัวเองแบบนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นชินนักนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆค่ะ ช่วงแรกมันอาจจะทำให้รู้สึกฝืนๆอยู่บ้าง แล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกปวดเมื่อย หรือกระทั่งรู้สึกเจ็บปวดได้เหมือนกัน ดังนั้นการที่คุณได้หยุดแล้วก็ใช้เวลาลงมือทำแบบฝึกหัดนี้ ถือว่าต้องใช้ความตั้งใจที่แน่วแน่ และมุ่งมั่นอย่างมากค่ะ ดิฉันขอชื่นชมทุกๆท่านนะคะ ในความตั้งใจที่จะเรียนรู้เติบโต และอยากจะให้กำลังใจค่ะว่าการทำสิ่งที่ไม่คุ้นชินนะคะ อาจจะรู้สึกยากลำบากในช่วงแรก การหันกลับมาดูแลตัวเองก็เหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อส่วนใหม่ค่ะ มันต้องใช้ทั้งเวลาความสม่ำเสมอนะคะ กว่าเราจะคุ้นเคย และทำมันได้จนเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน ลองเลือกกิจกรรมที่ช่วยชาร์จพลัง แล้วก็ลงตารางนัดหมายกันเอาไว้ได้เลยค่ะ ลองนำไปทดลองทำดูกันนะคะ แล้วมาลองติดตามดูกันค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพื่อที่จะดูแลตัวเองแบบนี้ จะสร้างแรงกระเพื่อมที่สร้างพลังบวกอะไรให้กับคุณและครอบครัวได้บ้าง แต่ว่าในบางครั้งการดูแลตัวเองด้วยวิธีการเหล่านี้ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ โดยเฉพาะเมื่อระบบในชีวิตของเราเนี่ยกำลังเผชิญกับพายุที่มันหนักหน่วงมากจริงๆ ดิฉันอยากจะขอเพิ่มเติมอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ก็คือการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ เช่นการไปพบนักจิตวิทยา จิตแพทย์ หรือนักบำบัดครอบครัว การขอความช่วยเหลือเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่ความอ่อนแอค่ะแต่มันคือความเข้มแข็งแบบหนึ่ง และเป็นความรับผิดชอบอย่างที่สุด ที่ตัวเราจะทำให้กับตัวเราเองได้นะคะ การที่เราจะไปพบกับผู้เชี่ยวชาญก็คือการซ่อมแซม คือการบำรุงรักษาบ้านของเราให้แข็งแรง และพร้อมที่จะเป็นบ้านที่มั่นคงให้กับลูกได้อย่างแท้จริงค่ะ หลักการเดียวกันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในบทบาทของพ่อแม่เท่านั้นนะคะ แต่ยังเกิดขึ้นกับบทบาทของบุคคลทุกๆกลุ่มในระบบนิเวศของวัยรุ่นด้วย อาจจะหมายรวมถึงครูอาจารย์หรือผู้ดูแล ซึ่งเรากำลังจะพูดถึงในบทต่อๆไปค่ะ คุณครูจะสามารถดูแลหัวใจตัวเองท่ามกลางแรงกดดันของระบบการศึกษา เพื่อสร้างบรรยากาศที่เกื้อกูลให้กับลูกศิษย์นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้อย่างไร แล้วพบกันในบทที่สามนะคะ